ท่านที่อ่อนแอท่านกินโคยูวัน Morseng เนี่ยมันจะแข็งแรงขึ้นภายในกล่องเดียวนะครับผมต้องมั่นใจเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจึงกล้าประกันกับท่าน คำว่าสมุนไพร Morseng ไม่ใช่ทำกระชายขาวเปล่าๆมาบดใส่แคปซูลทำเป็นเม็ดปั้นลูกกรทำเป็นผงมาชงกินไม่ใช่ฮะท่านต้องใช้ผมต่อยอดต่อยอดให้กำจัดโรคแทรกได้ไม่มีเวลาให้รักษานานนะครับเราต้องดีขึ้นภายในสิบวันสิบห้าวันเพราะฉะนั้นกล่องหนึ่งของเราก็ดีแล้วเพราะฉะนั้นคนที่ป่วยระดับสีเหลืองกินได้ผลจะซื้อของใครได้ตามใจท่านแต่ของเราผมต้องมั่นใจเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจึงกล้าประกันกับท่านไม่ใช่ทำง่ายๆนะครับต้นทุนแพงมากแต่ทำมาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเพื่อให้คนที่ป่วยเป็นโรคเนี่ยมีโอกาสในการรักษาอย่าไปติแพงเลยถ้าท่านพบเชื้อกินสักกล่องหรือสองกล่องแล้วไปให้หมอตรวจใหม่ว่ามันลดหายไปไหมภูมิต้านทานดีขึ้นจริงไหมท่านแข็งแรงกับเก่าจริงไหมเรียนท่านตรงๆอ่ะท่านที่อ่อนแอท่านกินโคยูวัน Morseng เนี่ยมันจะแข็งแรงขึ้นภายในกล่องเดียวนะครับผมพูดอย่างเงี้ยเหมือนโม้เหมือนคุยนะครับมันต้องมีจริงครับผมจึงมาคุยผมอยากฝากนะครับขอขอให้คนที่ติดแล้วหรือยังไม่ติดเนี่ยจะป้องกันก็ได้หรือติดแล้วมีโรคแทรกกำเริบแล้วให้ใช้โคยูวันดูโคยูวันไม่ดีเนี่ยท่านฟังผมพูดแล้วเอามาคืนผมได้ไม่เสียเงินเปล่าสินค้าตาม Morseng มีสรรพคุณทุกขนานเพียงแต่ท่านศึกษาหน่อยว่าหมอเขาพูดมาว่าไอ้ขนานเนี่ยมันรักษาอะไรแล้วถ้าไม่ดีก็บอกต่อว่า Morseng หน่อยนะครับถ้าดีช่วยสนับสนุนช่วยบอกกล่าวช่วยแชร์หน่อยนะขอให้ไอ้หมอแก่ๆคนเนี้ยแสดงฝีมือหน่อยผมอยากแสดงฝีมือมากกว่า Morseng ไม่โกหกครับไม่ได้หวังเงินหวังทองอยากเป็นคนที่มีชื่อฝากไว้ในเมืองไทยเมื่อตายไปก็ขอให้มีชื่อ Morseng เนี่ยอยู่ในเมืองไทยท่านต้องจำคำพูดนี้ผมพูดอย่างนี้ไม่ดีเอามาคืนผม